คือบรรยากาศการแข่งขันกีฬาโองเฮียนเนาะปรุมสามโองเฮียนเสี่โองเฮียนเอาเอ๊ะโอ้กำลังไปซ้อมเลยซ้อมนะเอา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 ไปแล้ววานไปแล้ว เอาหัวพดเอาหัวกองได้เจ็บเจ็บเอาเลยโอ๊ยกองลางทางนี้สีเขียวนี่เลยสีน้ำน้าเบิ้งคักละ

หมดบาทออกเ็เ <chill> ็เข he oh, <my> mm ้าแธแคเข้าแท้เอาเเร็ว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 นบาดเราขึ้นขึ้นขึ้นเร็วเวโอ้ยเอาเนยเอาเนี้เนีเ็ดเ็เข้ายิงโอ้

เออหมดทุก่ไหเอวกันจะหุนมือละาเฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วเซ็ตเซ็ต่ยคตรจุ๊บเต็มปา ทาให้ตาเงียบเดียวเออเอ้ยอเ่นงข้าเไดเฮ้เน้เน้ย เท็ดเท็ดมาเฮ้ยโอดยโอ๊ยนอนเลยขึ้นเท้ากูได้วุงโอ๊ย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 มันหมดไล้วเขาลั่นถ้กมันหมดแล้วมันเลี้ยงแกนั้นเฮ้ยมันไม่เอาเข่าแตะาตะมันไม่เข่าแตะาตะมันไม่เข่าแตะแต เออเออมดแล้วเสือ่ปอง่ไทยแล้วมุดผ่านด้วยแหละมุไปดิไปดิท้องคนณท้องย่อเข้าย่อเข้ามีอะาดูีแล้ว

ฮอตเดินคนเทียร์จนข้างฮอตเดินโอ้ยเตะออกไปแล้ว